สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้สาวดอยจะพาหาเลาะดูมาชมอะไร เดี๋ยวค่อยตามสาวดอยมานะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอมาเปิดคลิปนั่งอยู่กับบรรยากาศตรงริมห้วย อากาศเย็นๆ พอดีลุกออกมาจาก กี่ทอผ้าก็เลย มา แล้วก็มาเห็นน้องเขาข้างบ้านเขากำลังทำอะไรสักอย่างอยู่เดี๋ยวตามสาวดอยไปดูกันว่าเขาทำอะไร <laughs> อาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดมากมาย แต่ก็ จะให้ดูในสิ่งที่สาวดอยอาจจะยังไม่ได้พาดูเนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็อาจจะเป็นแค่ อะไรที่มันอยู่รอบตัว มันเป็นเกี่ยวกับ วิถีชีวิตบ้านๆในบ้านของสาวดอย หรือว่าของคนในหมู่บ้านนี้ของชนเผ่า ที่หลายๆคนอาจจะยัง ทำกันอยู่ยังใช้กันอยู่ หรืออาจจะเป็นของเก่าของโบราณอะไรที่ไม่ค่อยได้เห็นแล้ว แต่ก็ บางคนอาจจะยังได้เห็นอยู่เนาะสาวดอยเองก็ ไปดูมาแล้วแหละก่อนที่ขอมานั่งเกริ่นหัวข้อตรงนี้นิดนึงก่อน มัน แต่ละคลิปที่สาวดอยนำเสนอ บางทีสาระอาจจะไม่ได้เยอะมากมาย แต่สาวดอยเพียงต้องการที่จะนำเสนออะไรที่มันเป็นสาระ ชีวิตหรือ <laughs> ไม่อาจจะไม่ใช่ไม่เรียกว่าสาระชีวิต วิถีชีวิตที่มันเป็นของบ้านสาวดอยของชนเผ่าสาวดอย อาจจะเป็นบางทีอาจจะเป็นแค่การดำรงชีวิตอยู่เรื่อยเปื่อยนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร เอามาเล่าสู่กันฟัง ให้มันแบบอีกหลายหลายคนที่เราต่างอยู่ต่างที่ต่างถิ่นเราก็อาจจะการดำเนินชีวิตของเราจะต่างกันไม่เหมือนกันก็เอามาแลกเปลี่ยนกันให้ได้ดูเนาะ ตอนนี้ก็ มานั่งเปิดบรรยากาศ มาให้ดู นี่ ริมห้วย ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะคะ แห้งแล้ว แล้วก็ตอนนี้เสียงเด็กๆจ้อแจ้จ้อแจ้อยู่ข้างบน นี่ เป็นยังไงตอนนี้มันแบ่งกันตรงกลางก็เหมือนเป็นเกาะโผล่ขึ้นมาตรงกลาง มันแยกกันเป็นสองสาย เนี่ยบรรยากาศเหมาะมากถ้าจะลงมาปิกนิก ปิกนิก เห็นไหมตรงกลางเนี่ยปิกนิกอยู่กลางเกาะทางโน้นก็เป็นน้ำทางนี้ก็เป็นน้ำ เดี๋ยวก็ให้ถึงเวลาก่อนเดี๋ยวอาจจะมีคลิปนั่งปิกนิกอยู่กลางห้วยสักคลิปหนึ่ง โอเคป่ะเดี๋ยวนี้เราก็ไปหาเลาะชมอะไรรอบๆบ้านไปก่อนเนาะตามมาเลยค่ะ นะมาดูวันนี้ตามข้าวคั่ว นี่ประโยชน์ของครกกระเดื่อง <laughs> ประโยชน์ของครกกระเดื่องนะคะ นี่สารพัดประโยชน์ ใช้ตามข้าวคั่วอ่ะตามไปโอ้โหที่มันร่วง ร่วงก็เป็นอาหารไก่ไปค่ะ ตามไปตามไป นี่ ดูหน้าคนตำซะก่อน คนตำต้องแข็งแรงนะคะ ถ้าไม่แข็งแรงตำบ่ได้เด้อ ตำทีหนึ่งมือพอง แล้วครกกระเดื่องอันนี้สารพัดประโยชน์ นี่ ตำเสร็จแล้วตำแต่กำลังพอดี แล้วก็ตักขึ้นมาใส่นี่กระด้งที่มีเป็นรูเพื่อร่อนนะคะ เอาร่อนเอากากไว้เอากาก เดี๋ยวเอามาตำใหม่ นี่ดูวิธีการร่อน นี่ ร่อนไปโอ้ยโอ้ยปิวปิว เวลาร่อนก็โอ้โหเสื้อผ้านะคะถ้าใส่เสื้อผ้าสีดำนี่ชัดมากมันปลิวใส่ เอาร่อน นี่อันนี้ก็ยังไม่หมดก็จะประมาณนี้ก็มีผสมอยู่นะเพราะว่ารูมันใหญ่ ก็เป็นกากมั่งเดี๋ยวก็เวลาแกงข้าวคั่วแกงแคอันนี้ก็มาตำต่อ ตำค่อยๆตำไป แล้วก็ ส่องอันนี้ไปส่องมาแวบๆแว่นเห็นมาไม่เห็นไห <laughs> ไหโบราณค่ะไหโบราณนี่ อันนี้ตอนนี้โอ้โหโบราณมากๆเป็นรู นี่พอดีเจ้าของเก่าเขาไปละไปสวรรค์ละ ลูกหลานก็เลยเก็บเอาไว้ ก็ไม่รู้จะเอามาทำประโยชน์อะไรตอนเขายังอยู่เขาก็ใช้ใส่เกลือ แต่ที่เคยเห็นนี่รู้สึกว่าไอ้ไหนี้ ไม่รู้มันทำจากอะไร ไม่เกตทำอะไรนะเกตท่านะเมียนี่ มันทำจากกระเบื้องหรือทำจากอะไรก็ไม่รู้เนาะไหนี้รู้สึกว่าจะเป็นไหแบบ ดูปากหลุมแค่เนี้ยปากรูแค่นี้เอาแค่มือจกเข้าไปได้เนาะ เป็นไหอันนี้เราก็ไม่กล้าจะล้วงเนี่ยเป็นไหเหมือนไหจีนโบราณเหมือนที่เขาใส่ยาดอง ก็นี่แหละพอดีมาเห็นก็เลยขอถ่ายไว้ให้ดูเนาะ ก็ต้องเอาไปขัดไปล้างใหม่ๆนะใหม่นะถ้าจะเอามาใช้ แล้วก็นี่มันจะมีแบบหูจับของมันด้วยเนาะ มาถ่ายก็ตำข้าวคั่วแล้วก็มาเจอไหก็มานั่งคุยกันเรื่องไหซะเลย แต่ดูจากลักษณะที่เขาทำไม่รู้ว่ามันทำจากอะไรนะ นี่อันนี้ก็เริ่มจะเป็นรูเป็นอะไรแล้วเนาะก็ดูกันไป อันนี้ก็พอดีว่าเพิ่งจะมาเห็น ก็เลยเอามาลงให้ดู เพราะว่ามันอยู่ข้างๆอันนี้พอดีอ่ะ ทุกคนเคยเห็นนะสาวดอยว่าทุกคนหลายคนเคยเห็นแต่สาวดอยเนี่ยก็เคยเห็นอยู่ในอะไรนะมันเป็นไหเหมือนไหคนจีนที่เขาเอาไว้ใส่ยาดองเหล้า ที่ประเทศไทยเราก็มีเนาะ เพียงแต่ว่าลักษณะไหที่มันอาจจะคล้ายกันอาจจะทำจากเครื่องปั้นดินเผาแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาทำจากอะไรนะ จับดูมันก็เหมือนกระเบื้องแต่เหมือนกระเบื้องแต่มันก็ไม่ใช่กระเบื้องนะมันเก่ากว่านั้น ก็อ่ะถ้าใครเห็นแล้วก็รู้จักเนี่ยดูในรูข้างในแต่ก็ถ่ายไม่เห็นอ่ะ มันจะเป็นไหเหมือนไหยังไงวะเนาะ ไม่ใช่เหล็ก จะบอกว่าเป็นกระเบื้องก็เหมือนไม่ใช่กระเบื้องแต่มันเป็นยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูกอะ่ะ มันต้องมาจับดูคนที่ดูเป็นอะถ้าใครดูเป็นอะจะรู้เลยว่าอันเนี้ยมันทำมาจากอะไรเนาะ ไม่ใช่เหล็ก ไม่ใช่เหล็ก เนี่ยมันก็เหมือนแบบเครื่องปั้นดินเผานี่ดูข้างล่างก็รู้เหมือนเครื่องปั้นดินเผาแต่ มันดินเผาสมัยเนี้ยมันไม่เห็นสาวดอยไม่เคยเห็นแล้วนะ อันนี้เขาทำจากเครื่องปั้นเหมือนเครื่องปั้นดินเผานั่นแหละเสร็จแล้วเขาก็มาเคลือบด้วยเนาะเขาก็จะเคลือบด้วย อะไรไม่รู้อะดำๆเนี่ยหรือว่าที่มันดำเพราะมันดำเพราะมันเก่าเกินแต่ก็คงไม่ใช่ แต่ดูจากรูมันข้างใน แต่ว่าถ่ายอย่างเงี้ยดูผ่านกล้องมันจะไม่เห็นเนาะ โอเคก็ ใครเคยเห็นก็ดู เอาเองเด้อ ไหโบราณค่ะ ช็อตนี้แวบมาดูหลังจากดูไหโบราณโอ่งโบราณมาดูอันนี้เขาต้มอะไร อันนี้ก็เป็นหม้อโอ้โห หม้ออันนี้ ไม่ใช่หม้อโบราณนะคะแต่ว่าเป็นหม้อเขาเรียกว่าหม้ออะไรนะหม้อสารพัดต้มนั่นแหละอันนี้เป็นอลูมิเนียมทั่วไป แต่หม้ออันนี้ที่รู้มาคือไม่ได้ผลิตที่ประเทศไทยเด้อ ทางนี้เขาก็ซื้อมารับซื้อมาจากพ่อค้าอีก นั่นน่ะมันเป็นของเผ่า เขาเรียกว่าหม้อรั้ว <laughs> บ้านนี้เขาเรียกหม้อรั้วนี่เขาทำอะไร ข้าวต้มตองโกงเจ้าค่ะเอ้ยพรุ่งนี้เขาจะมัดข้าวจะทำเอาไปเลี้ยงคนงานมัดข้าวค่ะ หลายคนบางคนเขาก็จะทำขนมเองบางคนก็อาจจะซื้อเอาเนาะซื้อขนมปังปิ๊บมั่งอะไรซื้ออะไรลูกชิ้นอะไรมันก็แล้วแต่สารพัด แล้วแต่แต่ละคนอยากจะทำอะไรยังไง ตอนนี้ก็ ทำไปมีอะไรทำก็ทำแล้วแต่ใครจะทำอะไร มาเลี้ยงนี่กลับมาดูอันนี้รอย แหมอันนี้ไก่อร่อยเลยค่ะคุณไก่ทั้งไก่ทั้งมด คกกระเดือง นี่เห็นไหมสารพัดประโยชน์ ส่วนอันนี้ข้าวคั่วที่ตำเสร็จ จะเอามาทำเอามาแกงข้าวคั่วแกงข้าวคั่วไก่แกงข้าวคั่วหมู เวลาแกงก็ใส่ฟักด้วยหรือใส่ถั่วใส่อะไรใส่เส้นหมี่ใส่อะไรสารพัดแล้วแต่ว่าใครอยากจะใส่อะไร แพลนไปกล้องนี่ ชีวิตบ้านๆนะนี่กอไผ่ตอนนี้น้ำลดแล้ว กอไผ่ก็จะเริ่มอยู่กับที่อยู่กับตัวของมันละหน่อไม้ไม่ต้องถามหานะคะแก่เฒ่าหมดแล้ว แก่เฒ่าจะเป็นลำไผ่หมดแล้วตอนนี้มีแต่คนก็จะมาหาตัดเอาลำไผ่ แต่ลำไผ่สีสุกเนี่ยมาทำข้าวหลามไม่อร่อยนะเยื่อมน้อย แอบแวบมาดูแวบมาดูเอาแกะดูแล้วแกะดูแล้วว่ายังไงคะสุกหรือยังสุกหรือยัง ชิม การต้มข้าวต้มตองกงก็ไม่ยากค่ะต้มไปเรื่อยๆต้มดูใบตอง ถ้าเป็นข้าวเหนียวใหม่นี่โอ้โหไม่ต้องต้มนาน การใช้ใบตองกงเนี่ยใบตองกงมันจะหอมแล้วมันก็แน่นไหมอ่ะ
นี่ไง
สุกอะไม่สุก ยังไม่สุกดี ก็ดูใบตองถ้าใบตองมันยังออกเขียวๆอยู่มันจะยังไม่สุกดีหาเห็นไหมใบตอง การต้มข้าวต้มตองกงต้องต้มจนใบตองมันเหลืองนะคะถ้ามันเหลืองเอาต้มให้นานเข้าไว้แต่ถ้านานเกินก็แตกเละข้าวเละก็ไม่อร่อยอีก ก็ต้องต้มให้สุกพอดีการที่ว่ารู้ได้ไงสุกพอดีคือเอาให้ใบตองมันเหลืองเหลืองดีๆ อย่างตอนเนี้ย ที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยเหมือนจะเหลืองแต่ยังไม่เหลืองดีนะมันยังเขียวอยู่ สำหรับใครที่เคยกินเคยต้มกินแล้วจะรู้ ว่าต้องต้มประมาณไหน รู้สึกว่าเมื่อก่อนสาวดอยเคยส่งให้เพื่อนกินอยู่ที่ไม่ใช่อยู่บ้านนี้นะ ใครที่ยังไม่เคยชิมเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวก็จะทำเดี๋ยวจะส่งให้ชิมนี่ยังเป็นข้าวสารอยู่เลยเนี่ย โอเคเนี่ยหม้อเบ้อเร่อต้มต่อไปต้มเรื่อยๆค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สาวดอยขอปิดคลิปด้วยช็อตมานั่ง หลังบ้านของน้าเองก็คือหน้าบ้านของแม่สาวดอยเป็นยังไงกันบ้างคะ กับวิถีชีวิตบ้านๆในแบบของสาวดอยก็อย่างที่สาวดอยบอกว่าสาวดอยแค่อาจจะพาชมให้ดูวิถีชีวิตแบบ เรียบง่ายพื้นบ้านบ้านๆของสาวดอยว่า เขามีอะไรกันบ้างเขาทำแต่ละวันแต่ละวันสาวดอยก็แค่อยากจะนำเสนอเอามาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆท่านไหน ที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออะไรที่ทำช่องมีคลิปอะไรแบบบรรยากาศต่างๆที่อื่นที่มันต่างกันไปก็เอามาลงคลิปเอามาแลกเปลี่ยนกันแล้วใครที่เข้ามาชมช่องสาวดอยมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อมาแลกเปลี่ยนกันนะคะก็จะขอบคุณมากๆนะคะแล้ว ถ้าช่องไหนที่อะไรมีลงคลิปลงอะไรสาวดอยก็จะแวะเวียนไปดูจะสลับไปดูนะคะอาจจะไปช้าบ้างเร็วบ้างยังไงก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ <laughs> จะพยายามเวียนไปค่ะอาจจะบางช่องอาจจะไปบ่อยหน่อยก็เหมือนกันเนาะเพราะว่าเราแว้นไม่ทั่วไม่ถึงถ้ายังไงก็ ขอบคุณนะคะทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe ทุกกำลังใจทั้งเพื่อนๆที่ทำช่องและไม่ได้ทำช่องก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะให้กำลังใจสาวดอยหรือที่อื่นๆต่อ การให้กำลังใจมันก็ให้กันได้หลายทาง ไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องให้เงินอย่างเดียวหรือให้วัตถุสิ่งของหรือให้อะไร เหมือนคนที่มาให้สาวดอยที่ให้สติกเกอร์ก็ กราบขอบคุณจากใจมากๆ เหมือนเป็นพลังเสริม <laughs> ส่วนท่านที่มาดูคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์ ดูโฆษณาให้ อันนี้ก็เป็นพลังกายพลังใจเช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าการให้ของทั้งของเขาของเรา เราให้เขาหรือเขาให้เรา มันคือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ เราวัดค่ากันที่ จิตใจก่อนเนาะ อันดับหนึ่งก็คือกำลังใจ และกำลังใจอันดับแรกที่เราสามารถให้กับคนอื่นได้ก็คือ ความคิดดีๆ แล้วผ่านวาจา ผ่านคำพูด บางครั้งแค่คำพูดสั้นๆ คำพูดดีๆ สั้นๆ ที่คนฟังเขา ฟังแล้วทำให้เขามีกำลังใจแค่นี้ก็ถือเป็น สิ่งที่ล้ำค่า เพราะฉะนั้นทุกการให้มีค่ายิ่งใหญ่เสมอสำหรับผู้รับที่เห็นคุณค่านะคะ การให้แล้วก็ให้ถูกที่ถูกเหตุ ถูกบุคคล ถูกเวลาจะยิ่งมีคุณค่า แล้วอานิสงส์ผลบุญจะย้อนกลับไปหาผู้ให้อย่างมากมาย เพราะว่าการให้บางทีให้แบบเรานะให้ด้วยใจก็จริง แต่ถ้าให้ผิดที่ ให้ไม่ถูกที่ ไม่ถูกเหตุ ไม่ถูกบุคคล สำหรับผู้ให้นั้น ให้ไปแล้วอานิสงส์ผลบุญเกิดไปแล้วก็จริง แต่เมื่อให้ผิดที่ผิดเวลาผิดคน คือในภาคของผู้รับอ่ะ มันก็อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์ เหมือนเราหว่านเมล็ดข้าวลงบนปูนกับลงบนผืนดินที่เตรียมทำนา หว่านลงในนาที่เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วกับหว่านลงบนพื้นปูนนั่นแหละ แต่สำหรับผู้ให้แล้วให้แล้วแล้วไป แต่การให้บางที ให้ไปแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่ก่อนจะให้คิดเยอะๆ <laughs> เพราะเชื่อว่าทุกคนการให้ของเราทุกคน เราอยากจะให้ให้มันเกิดประโยชน์ทั้งทางภาคทิพย์และภาคหยาบใช่ไหมคะ ให้กับคนที่เขารับนะเขาต้องการจริงๆ แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ เราให้เราก็ รู้สึกภูมิใจที่ได้ให้ โอ้โห ได้ให้แล้วเขาก็ได้ใช้ประโยชน์ เหมือนเราได้ช่วยให้เขาและช่วยถูกที่ถูกเหตุถูกบุคคล อานิสงส์ยิ่งใหญ่มหาศาล แต่การให้ที่อาจจะผิดที่ผิดเหตุผิดบุคคล แต่อานิสงส์ก็ได้เหมือนกันสำหรับผู้ให้ แต่สำหรับผู้รับไม่ได้อะไรเลย <laughs> ก็มี ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบคุณทุกกำลังใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องสาวดอยสตอรี่ ไม่ต้องรักมาก รักน้อยๆ แต่ก็รักนานๆ ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย